สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการ แนบลิงก์ YouTube ในงานมอบนะครับ เนื่องจากว่าการเรียนในภาคเรียนที่2นะครับ จะเป็นการ มีการส่งงานมอบ ซึ่งจะเป็น ลักษณะของการให้เรียนถ่ายคลิปวิดีโอ และจะไม่ให้ส่งเป็นคลิปทั้งคลิปนะครับ เนื่องจากว่าถ้าส่งลงมาเนี่ยความจุใน e-learning มันจะถูกจำกัด เพราะฉะนั้นอาจารย์จะให้นักเรียนแปลงจากคลิปวิดีโอเนี่ยลงไปใน YouTube ก่อน นะครับเพราะนักเรียนต้องทำคลิป ทำลิงก์ YouTube ให้เรียบร้อยก่อน เมื่อได้ลิงก์แล้วนะครับนักเรียนก็เอามาแนบเป็น งานมอบที่ส่งอาจารย์ สมมุติว่า นักเรียนเข้ามาส่งงานมอบนะครับ นี่คือ หน้า e-learning ของห้องเรียนนะครับ สมมติว่านี่คือ คลิปมันจะเป็นลักษณะของแบบนี้ครับ ให้ส่งงานมอบนะครับ เป็นลิงก์ YouTube นะครับ เมื่อเรียนมีลิงก์ YouTube เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ่ายคลิปมาแล้วแล้วก็ส่ง อัปโหลดลงไปใน YouTube แล้วเนี่ยเรียนถึงเวลาส่งครับ เข้ามาในนี้ครับ จากนั้นให้มาที่ add submission นะครับ แล้วก็มาที่ เห็นไหมฮะตรงนี้นะครับ หน้านี้นะครับมันจะมีบอกว่า online text เป็นอะไรนะครับนักเรียน พิมพ์ชื่อตัวเองก่อนนนรสมมุติชื่ออะไรดีนนร ศิรภพสมมุตินะ แก้วชนิด ตอน เดี๋ยวนะชั้นปีไหน ชั้นปีที่ อะไรนะชั้นปีเลขที่เท่าไหร่ เลขที่เท่าไหร่นะครับ ตอน อะไรนะครับ พิมพ์ไปก่อนครับตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้น บรรทัดต่อมาให้นักเรียนแนบลิงก์ด้วยวิธีการมาที่เครื่องหมายตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ พอคลิกเข้าไปจะเป็นรูป ตรงนี้เขียนว่าลิงก์นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ จะเป็นแบบนี้ นักเรียนก๊อป ลิงก์ของตัวเองมาแล้วมาวางตรงนี้ครับ อาจารย์ก๊อปไปแล้วสมมุติตรงนี้ลิงก์นี้นะครับ วางเลยตรงนี้แล้วก็ create link นะครับปุ๊บ จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นนะครับสังเกตไหมครับว่า ถ้าเป็นการพิมพ์ลงไปหรือวางธรรมดาเนี่ยมันจะเป็นตัวอักษรสีดำแต่ถ้าเป็นการวางเป็นลิงก์เนี่ยมันจะเป็น ตัวอักษรสีฟ้าแล้วพอแตะปุ๊บมันจะเป็นขีดนะฮะนี่คือลิงก์ที่เราแนบไปแล้วนะครับ แค่นี้นะครับ จากนั้นก็กดส่งได้เลยนะครับบันทึกการเปลี่ยนแปลง มีแค่นี้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่คือเรียบร้อยแล้ว ลิงก์ก็จะเกิดอย่างนี้ครับ สมมตินี่คือลิงก์ที่นักเรียนบันทึกในงานมอบที่อาจารย์ให้นักเรียนส่งนะครับ ส่งแบบนี้ไม่ได้แบบนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย สมมติว่าถ้าเกิด ลิงก์ของนักเรียนไม่ เปลี่ยนแปลงยังเปลี่ยนแปลงทันอยู่ก็เข้ามาแก้ไขได้ แก้ไขก็เปลี่ยนแปลงได้หมดนะครับ ของนักเรียนเองนี่คือวิธีการแนบลิงก์งานมอบลงใน e-learning ในงานมอบต่างๆ ที่อาจารย์จะมอบให้ในช่วงเทอม2ที่เราจะต้องเรียนนะครับ